เอาละนะครับเด็กๆครับ อันนี้ครูมีโจทย์ มาฝากหนึ่งข้อครับ เรื่องของพหุนามนะครับ พหุนามก็คือโจทย์บอกว่า ถ้าสมการนี้นะครับซึ่งครูตั้งชื่อว่าสมการที่1นะครับ แล้วก็สมการนี้ครับสมการที่2นะครับ เอาละ และโจทย์ถามว่า ค่านี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เด็กครับแนวคิดของเราก็คือ สมการที่1นี่นะ เด็กๆครับให้มาทำไม เราก็จับบวกกันสิครับ a กับ a ก็ 2a ครับ b ก็2อันครับแล้วก็ c ก็2อันครับได้ดึง2มาเลยนะครับ2เท่าของ a บวก b บวก c ครับแล้วเอา2ไปหารครับได้ 1,400 ครับ โอเค ดังนั้นจากตรงนี้แหละครับเราก็เลยมาดูครับ a เท่ากับเท่าไหร่ครับนี่ไงครับ เด็กๆครับเราก็ย้าย b บวก c เนี่ยไปลบฝั่งนี้เห็นไหมครับนะ ย้าย b บวก c ไปลบฝั่งนี้นะครับนั่นก็คือค่า a ครับ แล้วค่าของ b ล่ะ เราก็ย้าย a บวกกับ c เนี่ยครับไปลบฝั่งนู้นนะครับใส่วงเล็บไว้เรียบร้อย แล้วค่า c ล่ะครับก็ย้ายเนี่ยวงเล็บของ a กับ b นี่ครับเอาไปลบฝั่งนี้นะครับ เอา r ทำมาทำไมก็ไปทำเพราะว่ามีโจทย์นี่ครับโจทย์เขาถามว่า ถามอะไรเอ่ยนี่ครับโจทย์ทำตรงนี้ครับ a ส่วนด้วย b บวก c ครับ บวกด้วยตอนนี้นะครับเราเด็กๆก็แทนลงไปครับ แทน a ลงไปข้างบนเฉยๆนะครับ เห็นไหม แล้วก็ แทน b boy ลงไปครับ แล้วก็แทน c cat ลงไปครับปึ้งเห็นไหมครับ นะครับแล้วเด็กๆก็เห็นว่านะครับนี่คือโจทย์นะครับปึ้ง แล้วเด็กก็จะเป็นไงครับ เอาตัวส่วนไปหารทีละตัวครับเคยสอนมาแล้วแบบนี้ครับแล้วก็เอาตัวส่วนไปหารทีละตัวครับนี่นะครับผมก็เลยหน้าตาแบบนี้เห็นไหมครับ แยกไปหารเฉยๆครับ ก็คือตัวนี้ไปหารตัว 1,400 กับ a บวก b ไปหาร a บวก b จริงๆทุกคนตัดทอนกันได้เลยใช่ไหมครับได้เหลือ1ใช่ไหมครับเหลือลบ1ครับเหลือลบ1เหลือลบ1นะครับ แล้วตรงนี้ล่ะอ๋อมันมีตัวร่วมคือ 1,400 ใช่ไหมครับตัวเศษไง เอามาไว้ด้วยกันดีกว่าดึงออกไปเลยนะครับตื้อแล้วก็ตรงนี้ ถูกไหมครับ แล้วเมื่อกี้คือเหลืออะไรนะครับเด็กครับลบ3ที่นะกูขอเขียนเป็นลบ3เลยแล้วกันนะครับ นะครับอ้าวแล้วโจทย์กำหนดล่ะครับกำหนดว่าอะไร ใช่แล้ว มองไปที่สมการที่2ครับเนี่ย เห็นไหมครับสมการที่2บอกเราว่า ตัวนี้ได้เท่ากับค่านี้ถูกไหมครับ ถูกแล้วครับเด็กๆเอามาแทนเลยครับก็คือแทนสมการที่2นี่เห็นไหมครับเนี่ยเรียกสมการที่2นะครับลงมาปั๊บตัดทอนกันนะครับอย่าลืมลบ3นะครับ หรือ อุ้ยลบไกลมากลบ3เสร็จก็ได้เท่ากับ540ครับข้อนี้ตอบ540นะครับ